วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถ SUV สายลุยรุ่นพิเศษ ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก จากแฟนๆ Jeep ทั่วโลก และแน่นอนว่าก่อนจะเริ่มรีวิวขอต้อนรับทุกคน ด้วยประโยคเดิมที่คุ้นเคย Welcome BACK to Driven Reivews World ขอบคุณทุกคนที่กลับมารับชมกันอีกครั้งวันนี้เราจะมาเจาะลึกแบบละเอียดกับ Jeep Patriot Beast Edition 2026 รุ่นพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนรักความดุดันความแกร่ง และสไตล์ออฟโรดอย่างแท้จริงรุ่นนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนหน้าตาแต่เป็นการยกระดับทั้งดีไซน์ สมรรถนะ และฟีลลิ่งการขับขี่ให้เข้มข้นมากขึ้นเริ่มกัน นอที่ภาพลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Jeep Patriot Beast Edition 2026 มาพร้อมดีไซน์ ที่ดุดันกว่ารุ่นปกติอย่างชัดเจนกระจังหน้าทรง7ช่องเอกลักษณ์ของ Jeep ถูกตกแต่งด้วยสีดำด้านเพิ่มความเข้ม และความแข็งแกร่งไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ ให้แสงสว่างคมชัด พร้อมไฟ DRL ที่ช่วยเพิ่มความทันสมัยกันชนหน้าดีไซน์พิเศษแบบออฟโรดเสริมแผ่นกันกระแทกสีเข้มให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกเส้นทางฝากระโปรงหน้ามีสันนูนชัดเจน เพิ่มความบึกบึนให้ตัวรถด้านข้างมา พร้อมซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่ล้ออัลลอย Beast Edition ขนาด 18 หรือ 19 นิ้วรัดด้วยยาง All Terrain ที่เหมาะทั้งทางเรียบและทางลุยเส้นสายตัวถังดูแข็งแรงแต่ยังคงความสปอร์ตหลังคามีราว หลังคาสำหรับสายเดินทางหรือแคมปิ้งส่วนด้านท้ายรถออกแบบ ให้ดูหนาแน่นไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ พร้อมโลโก้ Beast Edition ที่ช่วยบ่งบอกความพิเศษของรุ่นนี้ได้อย่างชัดเจนต่อมาดูที่สมรรถนะ Jeep Patriot Beast Edition 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2.0 ลิตร ให้กำลังประมาณ 270 แรงม้าแรงบิดเหลือเฟือสำหรับการใช้งาน ทั้งในเมือง และนอกเมืองการเร่งแซงทำได้มั่นใจ เกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล และฉับไวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ได้รับการปรับจูนใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การยึดเกาะ ถนนมีโหมด การขับขี่หลายรูปแบบ เช่นโหมด ถนนปกติโหมดทรายโหมดโคลน และโหมดออฟโรดหนัก ทำให้รถสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพเส้นทางที่แตกต่างกันได้อย่างดีเยี่ยมช่วงล่างถูกปรับให้แข็งแรงขึ้น รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น แต่ยังคงความนุ่มสบายในการขับขี่ทางไกล การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำให้ความมั่นใจทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูงต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร ซึ่งถือว่าเป็นอีกจุดที่จีให้ความสำคัญมากแดชบอร์ดของ Patriot Beast Edition 2026 ใช้วัสดุคุณภาพดีผสมผสานระหว่างหนังวัสดุนุ่ม และตกแต่งด้วยลายสีเข้มสไตล์ออฟโรด หน้าจอกลางระบบสัมผัส ขนาดประมาณ 15 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบ Infotainment ใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลคมชัดแผงหน้าปัดดิจิทัล หลังพวงมาลัยแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน ทั้งความเร็วโหมดการขับขี่ระบบออฟโรด และข้อมูลเครื่องยนต์ พวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตจับถนัดมือพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ที่ใช้งานสะดวกเบาะนั่งเป็นเบาะสปอร์ตพิเศษ Beast Edition หุ้มหนังผสมผ้าให้การรองรับสรีระที่ดีมา ก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะในบางรุ่นย่อยเบาะแถว 2 มีพื้นที่วางขาเพียงพอ นั่งสบายทั้งผู้ใหญ่ และเด็กเหมาะกับการเดินทางไกลพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ทำให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ระบบความปลอดภัย ก็ให้มาแบบครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็ว อัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนมุมอับสายตาระบบ ช่วยประคองรถ ให้อยู่ในเลนกล้องมองภาพรอบคัน และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทำให้ทั้งการขับในเมือง และการลุยนอกเส้นทางมีความ มั่นใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของราคา Jeep Patriot Beast Edition 2026 คาดว่าจะวางจำหน่ายในช่วงราคาประมาณกลางถึงสูง เมื่อเทียบกับ SUV ในคลาสเดียวกัน โดยราคาประมาณการจะอยู่ในช่วงที่เหมาะสมกับออปชั่น สมรรถนะ และความพิเศษของรุ่น Beast Edition ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการรถที่มีสไตล์โดดเด่นลุยได้จริง และยังใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายสรุปแล้ว Jeep Patriot Beast Edition 2026 คือ SUV ที่ตอบโจทย์คนรักความดุดัน ชอบการผจญภัย และต้องการรถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครดีไซน์ภายนอกเข้ม สมรรถนะดีภายในทันสมัยนั่งสบายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่น่าจับตามองมากในปี 2026 ก่อน จะจบคลิปนี้ถ้าคุณชอบรีวิวรถแบบละเอียดสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในอนาคตขอบคุณมากที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ